OPPO ห้า จี Now
ไกลแค่ไหน
ก็เชื่อมกันให้ใกล้
ให้ทุกการเคลื่อนไหว smooth กว่าที่เคย และชัดกว่าที่ตาเห็น
ทำไมต้องตาม ทั้งๆที่ไปได้เร็วกว่า
OPPO พร้อมแล้วกับทุกประสบการณ์ ห้า จี
เก็บทุก moment Create ได้ไม่สะดุด
และเชื่อมทุกสัมผัส จัดเต็มทุกฟังก์ชัน
แรงพร้อมตอบสนองทุกความเร็วที่เหนือกว่า
เริ่มประสบการณ์แห่งอนาคตไปกับ OPPO ห้า จี Now.